วันนี้ให้ ตามา ตัดต้นไม้ให้นะคะ คุณลุงนะคะ ต้นมะขามค่ะ อันนี้อะโวคาโดของยายจ้า งามไหมจ้า โน่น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 ต้นมะขามมันสูงเกินไปมันทำให้ต้นไม้ของยายไม่สวยงามนะคะ ไม่เจริญเติบโตนะคะก็เลยเอาเขาออกต่ำๆหน่อยนะจ๊ะ นี่ดอกไม้ก็มีตรงนี้ ยายก็ปลูกกล้วยหอมไว้ นี่ค่ะกล้วยหอมนะคะ คน กล้วยหอมค่ะ ตอนนี้พามาดูสวนยาจ้า อันนี้มะละกอก็งามงามงอกงามนะจ้า อันนี้ต้นชูน ต้นทูนหรือต้นอะไรนี่แหละค่ะ กินกับตำส้มมะละกอนะคะ นี่อะโวคาโดอะโวคาโด เอาแล้ว มะพร้าวหอม กล้วยยายโดน ต้นมะขามเบียดแล้วมะขามหล่นลงมาทับ กล้วยหอมแล้ว เดี๋ยวให้เขาโตใหม่แล้วกัน นี่ก็กล้วยหอมนะคะ พาดูสวนนะคะทุกคน ตรงนี้ก็มี ขนุนค่ะ อันนั้นข้าวเม่าข้าวเม่าใหญ่ข้าวเม่าพันธุ์จ้า นี่ปลาคาโดน้อยอะโวคาโดใหญ่นะคะ นี่กล้วยหอมนะคะ ทุกคนหอมทอง มาทางนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่ง ปลูกฝรั่งกิมจู แก่หรือยัง โอ้ แก่แล้วแก่แล้วโอ้ วันนี้เอาได้เอาไปขายแล้วนะเนี่ย โอ้สับใส่พริกเกลือไปขาย นี่ค่ะ ฝรั่งของยาย มาทางนี้ก็ เป็นบวบนะคะ บวบกับฟักทองนะคะ ทุกคน นี่ ยายทำค้างให้แบบนี้ค่ะ ทำค้างเป็น ให้เขาแบบ เลื้อยไปแบบนี้นะคะ นี่บวบค่ะทุกคน บวบมาลงตรงเนงมาลงตรงเนงนี่ค่ะ นี่ด้วย ลูกใหญ่ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เก็บไปขายได้20 บาทค่ะ6 ลูกใหญ่ๆยาวๆเลย20อันนี้ฟักทอง ฟักทองยายกลัวเครือเขาจะขาดนะคะ ยายก็เลย เอาเชือกเอาปอฟางมาสานรองรับไว้แต่เผื่อ เขาหนักเขาจะขาดก็เลยให้มันแบบมั่นคงนะคะ ทุกคน นี่เครือบวบเป็นแถวเลย ตรงนี้ไม่มีลูก อันนี้ปลูกใหม่จ้ะ อันนี้ปลูกใหม่ซ้อนขึ้นมานะคะ แมลงทอง กินใบบวบลายหมดเลย อันนี้ปลูกขึ้นมาอีกเป็นรุ่นสองค่ะทุกคน นะรุ่นสอง รุ่นแรก โตแล้วก็เอารุ่นสองมาอีกนะคะ อันนี้ต้นมะนาวนะคะ ทุกคน มะนาวตัดกิ่งใหม่ นี่ลูกมะนาว แต่ไม่ดกค่ะ รุ่นนี้ไม่ดก เดี๋ยวยายจะ อันนี้ดอกดาวกระจาย เดี๋ยวเอาเครือบวบนี้ขึ้นไปก่อน เขาไม่มีที่เลื้อยให้เขาขึ้นเลื้อยไปตรงโน้นนะคะ นี่อีกบวบอีกใกล้พอกินแล้วพอกินแล้วค่ะ พอเก็บกินแล้ว อันนี้มะละกออะไรเนาะพันธุ์อะไรทำไมลูกเล็กจัง เล็กๆยาวๆจ้าทุกคน อันนี้ปลูกอีกมะละกออีก อันนี้น้อยนาจ้ะ น้อยนาสวนยาย ยายตัดออกนะคะ ทุกคน ยายตัดกิ่งออก แล้วเขาเป็นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ พอตัดกิ่งออกเป็นอีกค่ะ ทุกคนดูสิคะลูกเล็กๆนี่เห็นไหม เห็นไหมคะนี่นี่ดอกนี่ นี่ ตัดกิ่งแล้วรู้สึกว่าเขาจะออกดอกใหม่นะคะนี่ทุกคนนี่ นี่ไม่ใช่พูดเล่นนะคะ นี่ จะได้กินรอบสองอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ลองทำดูนะคะ เนี่ย รอบแรกกินไปแล้วเนี่ย รอบสอง เนี่ยเห็นไหมคะลูกอ่ะเนี่ยออกลูกจริงๆด้วย นี่ นี่นี่ก็ลูกนี่นี่นี่ผักตำลึงก็มีนี่ นี่ นี่ใบมะกรูดโอ้ยครบทุกอย่างค่ะตะเภา ผักขม มีหมดใครอยากกินอะไรมีหมดจ้ะ นี่ค่ะ บวบ นี่ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปขายสัก20 บาทนะคะ นี่มีหลายลูกแล้ว เนี่ย นี่กำลังเป็นเลย โอ้ ทุกคนค่ะ สวนยาย เยอะแยะเลยค่ะ อาหารการกินเยอะแยะเลยค่ะ นี่มะรุมค่ะ อยากกินลวกมะรุมก็มากินจ้ะ นี่นี่ยอดมะรุมค่ะ ข้างนอกรั้วก็จะมีอีกค่ะ ดอกไม้ค่ะนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นจัดว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ทุกคน มีทั้งของกินมีทั้งดอกไม้ นะคะ มีครบทุกอย่างนี่ใครอยากกินยอดมะรุมอ่ะลวกผักจิ้มน้ำพริก นี่มะเขือ หอม เห็นไหมคะ ต้นหอมของยาย นี่ พอได้กินนะคะ ไม่ซื้อนะคะ นี่ ผักขมเก็บไปลวกกินเลย มีวิตามินดี นี่มะเขือเป็นลูกแล้ว นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ ใบนางรัก มะละกอ นู่น มีครบทุกอย่างค่ะ มานะจ๊ะ มานะจ๊ะ มากินอยู่สวนยายนะจ๊ะ ใครอยากผัดตะเภาก็มีตะเภาให้ผัดนะจ๊ะ จ้า คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ